กราบสวัสดีชาว FC Mobile ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปอัปเดตทีมแล้วก็พาไปเล่นในส่วนของโหมด Head to Head กันด้วยนะครับนะลองทีมกันหน่อยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนที่ไปรับชมนะครับฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้องคุกกี้แลนด์ช๊อปเท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน 100%ครับ
สำหรับวันนี้นะครับเราจะพาพี่ๆน้องๆนะครับไปอัปเดตทีมกันนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้เราได้ทำการเสริมทีมกองหน้าตัวใหม่ของเรานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของซลาตันนะครับนะนี่เลยนะครับ ทีมของผมนะตอนนี้ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ กองกลางเนี่ยคือหายห่วงนะครับสบายๆเลยนะครับนะก็มีจูด เบลลิงแฮมครับยายาตูเล่แล้วก็เป็นในส่วนของ ซีเนดินซีดานนะครับก็เป็นตัวท็อปๆทั้งนั้นเลยนะครับในส่วนของกองหน้าเนี่ยจริงๆแล้วผมยังไม่จบนะกองหน้าที่ผมเลือกใช้ตอนนี้ก็คือลองซื้อมาเล่นอยู่นะตอนนี้ก็คือเป็นซลาตันนะครับ ในส่วนของบาโคล่านะครับตำแหน่ง LW ก็ถือว่ายังไม่จบนะครับยังหาตัวมาแทนอยู่นะแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปเติม FC Point เปิดเป็นแพ็กกัปตัน เพื่อที่จะเลือกเป็น CR7 หรือเปล่าอันนี้ต้องรอติดตามรับชมกันนะครับแล้วก็ แกเรตเบลนะครับถือว่าจบนะตัวนี้ถือว่าจบก็คือจะไม่เสริมแล้วตำแหน่ง RW นะครับ ในส่วนของกองหลังนะครับที่เล็งว่าจะเปลี่ยนก็จะเป็นในส่วนของเบคเคนบาวเออร์นะแล้วก็ซัมบอต้าที่เล็งๆไว้คาดการว่าอาจจะเปลี่ยนในภายภาคหน้าครับตอนนี้ก็เล่นไปก่อนนะครับแล้วก็เป็นผู้รักษาประตูนะครับก็คือในกิจกรรมเนี่ย กิจกัปตันนะครับยังไม่มีผู้รักษาประตูตัวไหนที่รู้สึกว่าโดนใจเลยก็คืออาจจะทนใช้ในส่วนของนอยเออร์ไปก่อนนะครับเพราะว่ามันก็อยู่ในระดับที่ดีนะครับถือว่าไม่ได้แย่นะครับสำหรับนอยเออร์นะครับมาก็เดี๋ยวเราจะพาไปรับชมกันนะครับว่าซลาตันแล้วก็แกเรตเบลแล้วก็กองกลางของเรานะครับจะเล่นเป็นยังไงครับเดี๋ยวเราจะพาไปรับชมนะครับจะดีหรือไม่ดีจะจบสกอร์ได้ไหมเดี๋ยวเราพาไปรับชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราพามารับชมกัน2เกมแบบจุใจกันเลยทีเดียวนะครับนะจะไม่มีการตัดคลิปเลยนะครับดูกันแบบให้จบๆยาวๆไปเลยนะครับ ของเราก็แผน 4-3 Holding นะครับของคู่ต่อสู้มาใน 4-3 Attack นะครับเจอกับทีมทางไต้หวันนะครับ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่รอดครับเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับเราเป็นฝ่ายเคลียร์บอลนะครับ
Qualidade para fazer um bom jogo.
มาครับซีนินซีดานออกมาให้กับซัมบอต้าครับแกเลดเบลครับกระดกบอลโอ้โหโดนสกัดบอลออกข้างไปนะครับ
Melhor, mas cede o arremesso.
แกนเบลทุ่มครับจะทุ่มไปให้กับยาย่าตูเล่ครับไปที่ซลาตันโอ้โหไม่ถึงนะครับ
Antecipa bem para o ataque.
มาดูว่าทางไต้หวันจะเล่น แบบไหนนะครับก็ ถ้าดูจากภาพรวมนะครับ
Eles
สไตล์การต่อบอลแน่นอนโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยจริงๆครับผม มูเซล่านะครับ เราพลาดเองนะ คือการเข้าบอลของผมเนี่ยมันสกัดบอลแล้วมันหลุดนะหลุดตำแหน่งนะครับกองหลังหลุดตำแหน่งนะยืนสูงด้วยนะครับก็ทำให้คู่ต่อสู้ขึ้นนำไปก่อนครับ1-0 สลาตัน โอ้โหได้ฟาวล์นะครับ
Apita, falta pesada. Será que vem cartão?
เป็นลูกฟรีคิกโอ้โหมุมแบบนี้เข้ายากอยู่เหมือนกันนะครับ
Defesa tranquila, a batida da falta não foi legal.
โดนนำก่อนด้วยนะครับทุกคน
Arrepia a bola dali.
ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ
Recupera, dividida limpa.
มา ดูครับออกไปให้กับบาโคร่าครับไปที่สลาตันตอกส้นไป
E o time vai tratar.
ความเร็วถือว่าช้านะครับแต่ว่ารูปร่างอะดีนะไปที่ซีนาดินซีดานปั่นลูกนี้โอ้โหติดบล็อกครับผม
Houve um toque ali, um desvio. É escanteio, confirmado.
เป็นลูกเตะมุมของเรานะครับ มาดูกัน เปิดไปลูกนี้โอ้โห
Escanteio cobrado
ไม่มีลุ้นเลยทุกคน
goleiro. Gareth Bale.
เอา คืนหลังโอเคได้อยู่ เขาได้อยู่นะครับ
Isaac.
เราโดนนำก่อนนะรู้สึกว่าลวนเหมือนกันนะครับ โหกระดกบอลเอายังไงปั่นตรงนี้เซฟได้แล้วก็โอ้โห รูปแบบเกมมันเข้า เขาหมดเลยนะครับก็คือแบบ จังหวะแบบซ้ำอะไรเงี้ย ได้หมดเลยนะก็เรียบร้อยครับ 2-0 ไม่รู้ว่าจะตามทันหรือเปล่านะครับ แล้วทีมของเราเนี่ยไม่มีท่าทีที่แบบว่าจะบุกขึ้นถึงหน้าประตูเขาเลยนะ
4 minutos de acréscimo. Ainda tem muito jogo por vir.
ออกมาที่บาคูร่าครับไปที่ซาราตันอีกแล้วครับตอกส้นไปมาเปิดลูกนี้เอ้า
Deu combate no limite.
ซาราตัน
Ele vem para a cobrança.
โยนมาลูกนี้โล่งๆครับเอาเรียบร้อยครับผม ซาลาตันครับมงแบบนิ่มๆเลยนะครับ อ่ะข้อดีของเขานะครับก็คือเรื่องส่วนสูงนะครับบอกเลยว่า โนหนึ่งนะครับเรื่องการโมงนะครับนะสำหรับลูกนี้คือยกให้เขาเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม โล่งๆเลยนะทุกคน ถือว่าทำได้ดีนะครับเรื่องนี้นะแต่ว่าเรื่องความเร็วความคล่องแคล่วอาจจะช้าไปสักนิดหนึ่งนะครับถ้าใครที่เป็นเล่นสายติด skill นะครับเล่น ถ้า skill ต่างๆนะผมแนะนำว่าให้ไปตัวอื่นดีกว่านะครับตัวที่พลิ้วๆหน่อยนะครับ สำหรับซลาตันน่ะถ้าคนที่จะเล่นได้อ่ะคือต้องเป็นคนสายต่อบอลนะครับเคาะบอลหาช่องไปเรื่อยๆครับนี่แหละจะเป็นข้อดีของซลาตันก็คือเขาจะอยู่ในตำแหน่งที่สามารถจบสกอร์ได้ให้กับพี่ๆน้องๆนะครับโอ้โหหลุดมาแล้วครับโอเคได้อยู่ครับราฟาเอลมาเกสเอาติด เอาเรียบร้อยไหม โอเคนอยเออร์ครับคุมตำแหน่งได้ดีนะครับผม
Parecia vendido, foi buscar, ele saltou.
โอ้โหกำลังจะอธิบายสักหน่อยนะสำหรับ ซลาตันนะครับ
O goleiro faz a defesa com tranquilidade.
2-1 ครับทุกคน มาดูกันว่าเราจะแพ้หรือเปล่านะครับหรือว่าเราจะตีเสมอได้นะครับผมมา ไปแล้วครับแกเรดเบลครับมีความเร็วครับเนี่ยแกเรดเบลนะ โคตรดีอ่ะ ความเร็วมีเอ้า จุดโทษครับจาน เอาเรียบร้อยครับจุดโทษนะครับได้จุดโทษนะ ออกไปแล้วครับสลาตันนะครับก็เป็นยูเซบิโอเข้ามาครับเป็นซีเนดินซีดานครับปั่นลูกนี้โอ้โห หัวจะปวด
Tira dali.
ผมว่าผม ปกติแล้วลูกจุดโทษเนี่ยไม่เคยพลาดนะครับ เอายังได้อยู่ ไม่ได้แล้วครับไม่ได้ ยาย่าตูเล่ออกไปให้กับซีนินซีดานโอ้โหชาร์จ ไม่ได้อะทุกคน สกอร์ก็ตามหลังอยู่นะ คือ
Passe para o Bizac.
ถ้าเขาเล่นดีกว่าอันนี้ใช่นะครับนะไต้หวันเล่นดีกว่านะครับ แล้วก็ยกมาลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ ดีนาตาเล่ครับ 3-1 แล้วทุกคน ไม่ไหวอะน่าจะแพ้แหละทุกคนนะ ก็อย่างน้อยๆก็สลาตันจบสกอร์ให้ดู1ลูกครับจากลูกเตะมุมนะครับ ไปแล้วครับแกเรเบล ทุกอย่างมันลวนหมดแล้วครับหัวร้อนด้วยครับลวนด้วยครับเนี่ยครับเขาเล่นแบบ ดึงเกมครับ
E o árbitro indica mais um minuto para a bola parar de rolar.
เรียบร้อยครับจบเป็นที่เรียบร้อยครับเราเป็นฝ่ายแพ้ครับเกมแรกนะครับ มารับชมกันต่อในเกมที่2นะครับก็เจอกับ OVR ใกล้ๆกันนะครับนะน่าจะ114นะครับผม114ครับมาในแผนเดียวกันเลยครับ 4-3-3 Holding นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันต่อนะครับผมนะ ว่าสลาตันจะจบสกอร์ได้ไหมนะครับ หลักๆเลยนะครับผมต้องการให้ซลาตันจบสกอร์นะครับ
Vai ferver.
นะ ก็จะพยายามเล่นแบบเคาะบอลไปเรื่อยนะครับ
Partida vai ser legal de assistir.
แต่มันไม่ใช่สไตล์ของผมนะครับ
E eu espero que os gols saiam em boa quantidade.
ผมไม่ใช่สไตล์เคาะบอลนะครับ เล่นไม่ได้จริงๆนะไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ
Vem Eusébio.
โอ้โหต่อบอลดีจัดเลย
Solar.
ดูดิ
Eusébio.
ดูโอเคครับโซบาต้าไปเบียดมาได้ครับไปที่ซีดานครับยกไปให้กับสลาตันถึงไหมโอเคได้อยู่ได้อยู่แล้วก็กดปั่นตรงนี้เอาชนเสาแล้วก็บาโคล่าครับโอ้โห หัวจะปวด มันยิงชนเสานะครับสลาตันโอ้โหไอเราก็คิดว่าคมกริบ ดูดิ โอ้สามเหลี่ยม
Bate na trave, volta na
อะไรกันครับเนี่ย
Aí foi só bater de primeira pro gol.
ผมกล่าวว่าสลาตันยังไงก็จบสกอร์ได้แน่นอนนะครับแต่
Com a bola, agora está atrás do placar, perdido por um gol.
มัน ยิงชนเสานะครับผม โอ้โห อ่ะก็ไม่เป็นไรครับเป็นบาโคล่าครับเก็บ
Fellaini. Toca para Quit.
ให้ได้ครับ1ลูกนะครับผม แล้วก็ ยังไงครับเอา แบ็คเคน เรียบร้อยเสมอแบบทันทีทันใดนะครับ
Que jogo
ดูดิ
turco e é só o comecinho.
เบคเคนบาวเออร์ครับไม่ได้มีความแข็งแกร่งอะไรเลยนะครับเจอดาวิดชิโนล่าครับเรียบร้อยเลย 1-1 ครับทุกคน
1-1 no placar, jogo aberto. Juan Capdevila.
ก็อย่างที่บอกนะครับผมไม่ใช่สายต่อบอลนะครับนะแล้วก็ ถ้า skill อ่ะบางครั้งก็ ไม่ค่อยเล่นด้วยซ้ำนะครับก็ส่วนมากก็จะพยายามหาจังหวะดีๆนั่นเองนะครับผมหาจังหวะดีๆจบสกอร์นะครับ
Ganham a dividida no campo esquerdo.
ซีนาดิซิดานโอ้โหสลาตัน แล้วก็
Do perigo
บอลเข้าทางเขาอีก มาแล้วครับมาแล้วครับ3ตัวมาแล้วครับผม ยังไงครับ
Por cima, a bola é boa.
ออกข้างมา เอายังได้อยู่ครับ
Tentar desempatar o jogo na construção
แล้ว ก็ โอเค
da bola de um lado.
เยยาตุเร่ครับมาให้กับบาโคร่ายกมาให้กับแกเรเบลเก็บบอลได้ไหมโอ้โหโดนก่อนโดนเก็บบอลก่อนนะครับ
Pisa para trás, vão recomeçar a jogada. O Dog
นาทีที่38นะ ครับ 39แล้วนะครับผมเสมอกัน 1-1นะครับ
trabalha com De Jong. Fellaini. Quit. De Jong.
เขาเล่นต่อบอลดีกว่านะครับเนี่ยสไตล์การต่อบอลเขาเนี่ยถือว่า
A defesa
โคตรดีนะครับอันนี้ต้องยอมรับครับไปบาโคร่าตอกส้นไม่ไปนะครับผม
Final do primeiro tempo.
ตอกส้นแล้วมันไม่หลุดเนี่ยทุกวันนี้นะครับมันก็เล่นยากนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นพวก
Vamos nessa, bola
กองหน้า skill 5 ดาวอะไรเงี้ย
começa o segundo tempo.
ก็ ถ้าเจอท่า skill นั้นก็คงหลุดนะครับ ลืมชื่อไปแล้วนะ
Jeremy Frimpong.
อิลาติโก้อ๋อใช่ใช่ใช่อิลาติโก้นะครับถ้า skill นั้นอ่ะ คือแบบ
Eusébio com ela.
โคตรดีนะครับสำหรับนักเตะที่
Agora com o Eusébio.
skill 5 ดาวนะครับผม
Passe interceptado, recupera bem a defesa.
อ่ะบอลออกข้างไปนะครับ แคปดาบิล่าครับทุ่มไปให้กับจูดบริแฮมครับ
Bellingham.
วนครับออกไปให้กับบาโคร่านะครับ หมวนกลับมาครับเป็นยายาตูเร่ครับยกไปให้กับจูดบริแฮมครับผม
Por elevação.
มาแล้วครับจูดบริแฮมแล้วก็เลนเช็คหนึ่งทีเอ้า
Sem falta, recupera na área.
จุดโทษครับ ไม่ได้อะทุกคน
Bola fácil nas
ฟาวก็ไม่ได้จุดโทษก็ไม่ได้ อะไรวะ
Jeremy Frimpong.
มันซื้อกรรมการมาหรือเปล่าครับผม บาโกล่าครับมาที่สลาตันครับไปที่โอ้โหจ่ายบอลกากชิบหายเลย
Ibrahimovic. Chegou bem, intercepta, mata o ataque. Toque por DG.
ไอเราว่าเราจ่ายตรงนะ
Com ela, Blanc.
ดูดิเขาต่อบอลแบบโคตรเหนือชั้นน่ะไอเราดูกากไปเลยทุกคน
Segundo tempo, muita coisa para acontecer.
โอเค โอ้โหได้ เสียฟาวอีก
Falta marcada para o Leicester. Eusébio.
ยกมาครับเก็บได้ไหมออกข้างไปนะครับ
E o chega por pouco, é só arremesso.
เอาจริงนะเราดูกากไปเลยนะครับ ยังไม่เปลี่ยนตัวนะครับนาทีที่
Atenção, alteração do Leicester.
76นะครับสลาตันยังคงอยู่ในทีมของเรานะครับ
Bale.
ไปที่แกเรตเบลครับไปแล้วครับ ดึงไว้ครับดึงไว้ก่อนนะครับออกไปให้กับสลาตันนะครับแล้วก็ ออกมาให้กับแกเรตเบ
E o time vai descendo, querendo
ลกระดกบอล คืนมาให้กับสลาตันครับ
pode ser a última bola do jogo.
ไปที่บาคูล่าโอ้โหจับบอลยาวเกินไปนะครับ
E ele espera a bola no ataque.
เอาโอเคครับซีดาน
É falta para o Leicester.
โอ้โห
Vem alteração.
เสียฟาวล์นะ ครับ
Agora eles vão contar com dois jogadores descansados.
นาทีที่84แล้วนะทุกคน
Pulisic.
เราจะแพ้ไม่ได้นะครับเราจะแพ้ไม่ได้ครับ มาแล้วครับแล้วก็ออกให้กับใครครับผม เอาโอ้โหเรียบร้อยทุกคน เจอเดอะเขานะครับ
Quase que estou
เนี่ยปั่นไปเรียบร้อยเลย
à frente no placar do finalzinho. Que jogaço!
นาทีที่ 89แล้วทุกคน
Esse gol
มา90บวก3ครับ
3 minutes of added time.
แกเรตเบล
Subiu a placa, 3 minutos mais.
แกเรตเบลครับออกไปให้กับสลาตันตอกส้นครับแล้วก็โอ้โหเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับสลาตันจบสกอร์ได้นาทีที่90บวก3นะครับ โอ้รอดตายนะครับ ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับผมนะสกอร์ของเราก็เสมอกันอยู่ที่2-2นะครับก็สลาตันสามารถจบสกอร์ได้ทั้งหมด2เกมนะครับก็ประมาณนี้นะครับนะสำหรับการรีวิวนะครับผม
Caio Ribeiro.